ครับเราก็หาภาชนะนะครับสำหรับที่จะนำเทวรูปมาสรงน้ำนะครับในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ ก็เขียนนะครับที่ประทับให้ท่านสักนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราอาจจะเขียนเป็นสวัสดิกะนะครับ หรือจะเอานะครับข้าวสารมาวางไว้นะครับ หรือเราจะเอาดอกไม้โปรยลงไปก็ได้นะครับ เป็น ที่รองรับนะครับ หรือเป็นที่อาสนะสำหรับที่ประทับของพระองค์นะครับ ก่อนที่เราจะนำเทวรูปมาสรงน้ำนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะกราบทูลเชิญนะครับ องค์พระพิฆเนศนะครับ เพื่อเสด็จมานะครับ ในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ ให้เราตั้งจิตนะครับ น้อมรำลึกนะครับ นึกถึงองค์พระพิฆเนศนะครับ ข้าแต่พระองค์ ผู้ทรงมีพระวรกายอันใหญ่โต ณ เบื้องหน้าพระองค์นี้คืออาสนะ อันข้าได้ประดับไว้อย่างดี ข้าขอทูลเชิญพระองค์ เสด็จลงมาเพื่อพิธีอภิเษกในวันมหาคเณศจตุรถี ขอพระองค์ทรงโปรดพระเมตตารับการอัญเชิญจากข้าพระบาทด้วยเถิด ครับ จากนั้นนะครับเมื่อเทวรูปนะครับ มาประทับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำพิธีนะครับ พูดง่ายๆถ้าภาษาบ้านเราก็คืออาบน้ำนะครับ หรือพิธีอภิเษกนั่นเองนะครับ เราก็อาจจะส่งด้วยน้ำเปล่าไปก่อนนะครับ รอบหนึ่งก่อน นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะตามด้วยน้ำปัญจมรัตทั้ง5นะครับ ได้แก่น้ำนมนะครับ เราเริ่มต้นจากน้ำนมนะครับ คำอธิษฐานหรือคำพูดนะครับ ถ้าเราไม่มีหนังสือเราก็อาจจะคิดขึ้นเองก็ได้นะครับ ว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ ก็เอาในสิ่งที่เป็นมงคล อย่างเช่นน้ำนมนะครับ ก็บอกกับพระองค์ท่านว่าน้ำนมนี้นะครับ ได้มาจากแม่โค ซึ่งเปรียบเสมือนมารดาแห่ง